ว้าว วันนี้จะมาเปิดกล่องกันครับ กับเจ้า dinosaur dinosaur สายพันธุ์แองกีโอซอรัส เปิดกล่องมาเลยครับ อู้มีสีเขียวและสีแดง เราได้ตัวสีแดงมาทำการใส่หางเข้าไป แนน เปิดสวิตช์ครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้ T-Rex T-Rex Tyrannosaurus pikachu เต้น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  ตัวนี้ก็คือเจ้า เออ dinosaur นี่ดราก้อนดราก้อนสองหัว อืม อืม หรือว่ามังกรสองหัวนั่นเอง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย